แป้งอรจิราตอบมดดำไว้แบบนี้ ปมดราม่าถูกแฉในร้านอาหาร ทำเอาชาวเน็ตแห่ไปทัวร์ลงที่ดาราสาวแป้งอรจิราอย่างมาก เรียกได้ว่าไอจีลุกเป็นไฟ เมื่อผู้จัดการของสาวแป้งได้ออกมายอมรับว่าประเด็นคลิปดังกล่าวที่มีสาวมาแฉพฤติกรรมดาราในร้านอาหาร ก็คือสาวแป้งจริงๆ และสาวแป้งเองก็ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว เตรียมออกมาชี้แจงอีกสองวัน ตามที่ข่าวเสนอไปแล้วนั้นโดยล่าสุดมดดำคชาภาพิธีกรรายการแฉได้รายงานประเด็นนี้ผ่านรายการแฉพร้อมบอกว่าขณะที่ฉันจัดรายการอยู่เนี่ยฉันคุยกับแป้งอรจิราแป้งบอกว่าพี่มดหนูขอโทษเขาไปแล้วสองครั้งคือหนูขอโทษไปแล้วพี่จะให้หนูขอโทษยังไงอีกนึกออกปะคือหนูมากินข้าวและเหมือนแบบว่ามันนั่นอะหนูขอโทษเขาไปแล้วสองครั้งแต่ก็โอเคหน้าแป้งอะหน้าแป้งมันไม่ยิ้มหน้ามันเวียงแป้งมันเป็นคนหน้าแบบนี้แต่ถ้าให้แป้งไม่ไปขอโทษนี่คืออีกกรณีพี่หนูขอโทษเขาไปแล้วสองครั้งโดยไม่คิดว่าเขาจะมาระบายออก ติ๊กต็อก แต่ตอนนี้นางยุ่งเรื่องคดีที่โดนโกงสามล้านอยู่อีกวันสองวันก็ขอเสร็จเรื่องคดีก่อนแล้วจะออกมาชี้แจง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ